สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง คนเลี้ยงช้างนะคะ ตายไปแล้วทำไมถึงไปเกิดเป็นพรหมได้นะคะ ทั้งที่เขาก็นับถือศาสนาคริสต์นะคะ ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธ ก็ต้องบอกกันนะคะว่า คุณธรรมของการที่ไปเกิดเป็นพรหมไม่ใช่แค่ทานศีลภาวนานะคะ ยังมีในเรื่องของคุณสมบัติของพรหมวิหารสี่นะคะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะคะ การเลี้ยงการดูแลรักษาเหมือนพ่อกับลูกนะคะ เมตตาให้อาหารดูแลอย่างนี้นะคะ เป็นคุณธรรมของพรหมนะคะ แต่ในเรื่องของการเลี้ยงดูของพ่อแม่นะคะ ถ้าลูกกระทำความชั่วนะคะ แต่แม่ไม่บอกสอน พ่อแม่ไม่บอกสอนนะคะ ลูกกระทำความชั่ว 100% พ่อแม่ก็จะได้รับผลกรรมนั้น 100% ด้วยเช่นกันนะคะ ที่เขาเรียกว่ามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์นะคะ แต่ถ้าสนับสนุนให้ลูกได้บวชหรือว่าได้ปฏิบัติธรรมนะคะ ลูกได้บุญนะคะ 100% พ่อแม่ก็จะได้บุญ 100% ด้วย แถมยังได้ไปถึงบรรพบุรุษ 7 ชั่วโคตรนะคะ แต่ถ้าลูกไปบวชแล้วก็ทำความชั่วนะคะ ในพุทธศาสนานะคะ ลูกทำกรรม 100% พ่อแม่ก็จะได้รับผลกรรมนั้น 100% ด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้ 1 ชั่วโคตรนะคะ เฉพาะพ่อแม่ไม่รวมไปถึง 7 ชั่วโคตร อันนี้คือกรรมเป็นเผ่าพันธุ์นะคะ แล้วก็ผู้ที่กระทำความดีนะคะ จะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นทหาร ตำรวจ ข้าราชการนะคะ กระทำความดี 100% พ่อแม่ก็จะได้บุญ 100% ด้วย แต่ถ้ากระทำความชั่วนะคะ บรรพบุรุษก็จะได้ด้วย 7 ชั่วโคตรนะคะ เรื่องของข้าราชการ แล้วก็เรื่องของวิบากกรรมของทหารอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดว่ากระทำกรรมดีนะคะ แล้วตายในหน้าที่เนี่ย ก็สามารถไปเกิดเป็นพรหมหรือว่าเทวดา เป็นครุฑหรือว่าอยู่ชั้นยามาได้ แต่ถ้าเขาทำความชั่วนะคะ พ่อแม่ก็จะได้รับผลกรรมด้วย แล้วเขาก็จะไม่ได้ไปเกิดเป็นเทวดา แต่วิบากกรรมเรื่องของปาณาติบาตก็มีนะคะ การเกิดเป็นทหารเป็นนักรบ ถ้าเกิดหมดอายุขัยของการเป็นเทวดาลงมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะเป็นคนอายุสั้นนะคะ ส่วนเรื่องคนเลี้ยงช้างนะคะ ถ้าได้ไปเกิดเป็นพรหมแต่ว่าหมดอายุขัยลงมาเกิดเป็นมนุษย์นะคะ ก็จะเป็นผู้ที่มีเขาเรียกว่ามีวิบากกรรมติดมาในเรื่องของไม่มีอิสระ ก็คือจะถูกกักขังทางความคิดทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลักษณะคล้ายๆกับทหารตำรวจนะคะ ที่ต้องทำงานตามคำสั่งผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัดนะคะ เลี้ยวซ้ายไปซ้าย เลี้ยวขวาไปขวาอะไรอย่างนั้นเลยนะคะ เหมือนที่ทหารเขาฝึกกัน ก็จะประมาณนี้ อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะคะ